Raindrop on the blacktop, hot stuff, feeling like a robot.
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ InScents Channel นะครับ วันนี้นะครับก็เป็นวันพิเศษอีกวันหนึ่งของช่อง InScents นะครับ นั่นก็คือวันที่ InScents อัปโหลดวิดีโอคลิปแรกนะครับ ก็คือคลิปการรีวิวนะครับแบบเดินผ่านๆไปดมนะครับของตัวน้ำหอมยี่ห้อหนึ่งจากค่าย Jo Malone นะครับ นั่นก็คือ Peony and Barley ครับ ซึ่งก็เป็นคลิปเปิดตัวคลิปแรกเลยนะครับของช่องนี้ แล้วก็ถือว่าวันนี้นะครับเป็นวันเกิดของช่องด้วยนะครับ ก็คือวันที่ 14 กันยายนนั่นเองครับในปี 2019 นะครับ และในวันนี้นะครับในปี 2020 นะครับก็เป็นวันครบรอบ 1 ปีของช่องพอดีครับ ครบรอบ 1 ปีนะครับ เรามีอะไรที่ผ่านมาค่อนข้างเยอะเหมือนกันครับ ทั้งการเรื่อง การปรับมุมกล้องนะครับ การปรับเนื้อหาแล้วก็การปรับสไตล์ต่างๆนะ ในช่วงแรกๆก็จะมีการคุยแบบค่อนข้างจะตะกุกตะกักไปนิดนึงนะครับ แล้วก็จะมีการพัฒนาเนื้อหามาเป็นในเชิงวิชาการมากขึ้นเนาะ แล้วก็ใน 1 ปีที่ผ่านมานะครับ เราพบว่ามีการแบบขอนะครับการรีวิวน้ำหอมมาค่อนข้างหลากหลายเลยทีเดียว ไม่ว่าจะเป็นยูนิเซ็กเอยไม่ว่าจะเป็นน้ำหอมผู้หญิงเอยนะครับ ถึงแม้ในช่องนะครับจะมีการรีวิวน้ำหอมผู้ชายเป็นส่วนใหญ่นะครับ แต่ว่าก็จะมีน้ำหอมผู้หญิงประปรายนะครับ ซึ่งก็เป็นสิ่งที่ผมคิดเหมือนกันครับว่าถ้าเกิดขึ้นปี2เนี่ยอยากจะให้มีอะไรเปลี่ยนแปลงเนี่ยอาจจะมีในเรื่องของการเพิ่มน้ำหอมผู้หญิงเข้าไปในการรีวิวนะครับ เนื่องจากว่าหลายๆคนที่เป็นผู้ชายนะครับ นอกจากจะซื้อน้ำหอมใช้เองแล้วเนี่ยอาจจะมีหลายๆท่านเลยนะครับ ที่อยากจะซื้อน้ำหอมให้แฟนของคุณให้คุณแม่หรือว่าให้น้องสาวอะไรแบบนี้นะ ก็อาจจะได้เป็นทางเลือกหรือเป็นตัวช่วยหนึ่งนะครับในการเลือกได้เช่นกันครับสำหรับวันนี้นะครับในคลิปพิเศษนะครับคลิปครบรอบ 1 ปี InScents Channel เนี่ยผมมีเคล็ดลับบางอย่างนะครับ ก็ไม่เชิงลับหรอก คือจะเป็นแนวทางนะครับในการเลือกน้ำหอมส่วนตัวที่ใช้นะว่าเลือกแบบไหนนะครับ วิธีแรกนะครับคือเราพิจารณาจากเรื่องของสถานการณ์การใช้งานนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทำงานนะครับไปเรียนออกเดทออกกำลังกายนะครับ กีฬาหรือว่าพักผ่อน ซึ่งตรงนี้นะครับผมได้เคยทำเป็นลักษณะของการจัดสรรน้ำหอมเนี่ยว่าเราควรมีกี่ขวดแล้วนะครับ เป็นคลิปค่อนข้างที่จะละเอียดเลยทีเดียวนะครับ สามารถไปกดย้อนดูได้เนาะในลิงก์ที่แนบไว้ให้นะครับ ใต้คลิปนี้แล้วก็ ในที่ตัว i ข้างบนนี้เช่นกันนะครับ ส่วนประการที่2นะครับคือเรื่องของอายุนะครับ อายุนะครับของผู้ใช้น้ำหอมเนี่ยอาจจะเป็นอะไรที่เป็นตัวแปรที่ผมรู้สึกว่าก็ค่อนข้างมีความสำคัญนะ แต่ถ้าเกิดใบหน้าของเรานะครับไม่ค่อยสัมพันธ์กับอายุอันนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะโชคดีครับ เพราะว่าเราสามารถใช้น้ำหอมได้หลากหลายมากขึ้นนั่นเองสำหรับวัยรุ่นนะครับอายุประมาณ 13 ปีถึง 20 ปีเนี่ยที่ต้องบอก 13 ปีเพราะว่าเรทของช่องเราเนี่ยเป็น 13 บวกเนาะก็สามารถนะครับที่จะ ใช้กลิ่นในโทนที่เป็นสว่างนะครับ citrus aquatic หรือน้ำทะเลอะไรพวกนี้เนี่ยเป็นกลิ่นใสๆได้เลยนะครับ กลิ่นบางๆ กลิ่น fresh เนี่ยสามารถใช้ได้เลยนะครับ กลิ่นที่ออกแนวซ่าๆคมๆนะครับแหลมๆเนี่ยกลิ่นแนวนี้นะครับวัยรุ่นใช้ได้อย่างดีเลยนะครับ พออายุมาประมาณสัก 20-30 นะครับ ประมาณนี้เนาะ 20-30 ปลายๆนะโทษทีคือประมาณ 20 กว่าๆถึง 30 ปลายๆเนี่ยจะเป็นวัยทำงานในช่วงต้นนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็น Gen Y เหมือน Gen ผมอย่างเงี้ย ส่วนใหญ่ก็จะเป็น Gen Y ในรุ่นผมประมาณนี้นะครับ แล้วก็เป็น Gen Z ในยุคที่แบบว่าเป็น Gen Z ช่วงต้นๆนะครับ อย่างนี้นะ ก็สามารถใช้โทนที่มีความสว่างได้เหมือนกับวัยรุ่นเลย แต่ว่าอาจจะเพิ่มในเรื่องของความทึบของกลิ่นนิดนึง ความหนักแน่นนิดนึงนะครับ เพื่อแสดงความเป็นงานเป็นการขึ้นมานิดหน่อยนะ ส่วนผู้ที่อายุ 40 ปีขึ้นไปนะครับ Gen X หรือว่าผู้หลักผู้ใหญ่ที่มี ตำแหน่งหน้าที่ค่อนข้างสูงเนี่ย ตรงนี้เนี่ยอยากให้เพิ่มโทนที่ทึบลงมาสักนิดหนึ่งเพื่อความสุขุมนะครับ แล้วก็ความหนักแน่นความเยือกเย็นอาจจะเพิ่มในเรื่องของ floral note หรือครับ หรือว่าจะเป็นเรื่องของโน้ตที่มีความเย็นนิดนึงนะครับ เพื่อเพิ่มความใจดีลงไปก็ได้ คือลดความตึงเครียดนะครับ ก็สามารถใช้งานได้เช่นกันครับ บุคลิกนะครับของคนเนี่ยตอนนี้เนี่ยก็จะมีลักษณะของบุคลิกอยู่ 2 แบบด้วยกันนะครับ ก็คือ 1 คือ introvert กับ extrovert เนาะ introvert นะครับคือคนที่มีลักษณะสุขุม ค่อนข้างเก็บตัวนะครับ พูดจาน้อยแล้วก็ค่อนข้างนิ่งๆนะ มีพลังงานเมื่ออยู่กับตัวเองนะครับ แล้วก็จะหมดพลังเมื่ออยู่กับคนเยอะๆ ซึ่งบุคลิกในแนว introvert นะครับ ส่วนใหญ่เนี่ยกลิ่นจะออกไปในทางไม้ซึ่งค่อนข้างทึบนะครับ หนัง หรืออะไรที่ออกทึบๆนะครับ มีความเย็นเบาๆแผ่วๆ มีความขมนิดๆนะครับ มอส หรืออาจจะเป็นลักษณะของส้มที่ไม่ค่อยสดนัก ไม่ค่อยเปรี้ยวนักนะ คือกลิ่นนะถ้าไปในโทนที่เบาๆเขียวๆสบายๆเนี่ยจะเพิ่มความ introvert ขึ้นมานะครับ ส่วนความ extrovert เนี่ยก็คือคนที่ลักษณะเป็นคนเปิดเผยสายฮานะครับ โทนสว่างนะไม่ค่อยอยู่นิ่งนะ อันนี้นะครับกลิ่นสามารถเพิ่มในเรื่องของความหวาน ความซ่าความเย็นนะครับ ความเปรี้ยวความทะเลหรือโทนสว่างขึ้นไปเนาะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยจะทำให้บุคลิกดู extrovert มากขึ้น คือดู friendly มากขึ้นนั่นเอง ส่วนคนที่ introvert แล้วนะครับ อยากจะให้บุคลิกดู friendly มากขึ้นเนี่ย สามารถ add โน้ตที่เป็นลักษณะของโน้ตที่มีความหวานความเย็นความซ่า หรือว่าความเปรี้ยวแบบแนว extrovert ขึ้นไปบ้างเล็กน้อยนะครับ แต่อย่าเยอะเกินไป เพราะว่าอาจจะทำให้ขัดกับบุคลิกได้นะครับ ส่วนอีกอย่างหนึ่งนะครับ เป็นเทคนิคที่แบบว่าผมใช้เนี่ยในการหาน้ำหอมแบบน้ำหอมเสริมนะครับ คือไม่ใช่น้ำหอมใช้ทุกวันนะ แบบนี้เนี่ยเขาเรียกว่าการเป็นการเพิ่มโน้ตเพื่อบุคลิกเฉพาะบางอย่างเนาะ อย่างเช่นนะครับ ความภูมิฐานนะ ในเรื่องของความภูมิฐานเนี่ยผมจะเพิ่มในเรื่องโน้ตที่เป็นหนังนะครับ ไอริสนะครับ violet orris root นะครับ oud ไม้มอสนะครับลาเวนเดอร์หรือ patchouli นะ กลิ่นที่ค่อนข้างมีความหนักแน่น มีความแบบออกแนวเหมือนวัตถุนิดนึง แต่ว่าไม่ได้เป็นอะไรที่ ดูแบบว่าเวอร์จนเกินไปนะครับ ตรงนี้เนี่ยจะเพิ่มความภูมิฐานได้นะครับ อีกบุคลิกหนึ่งคือบุคลิกของความหรูหรานะครับ บุคลิกความหรูหราก็เหมือนความภูมิฐานครับ คือจะมีหนังไอริสนะครับ violet orris root อูดไม้หนักๆนะครับ หรือถ้าเป็นดอกไม้เนี่ยก็จะเป็นพวกตระกูลมะลินะครับ กุหลาบนะครับ แคชเมียร์นะครับ หรือว่า cashmeran อะไรพวกนี้นะ เบียร์ วิสกี้ รัม วานิลานะครับ แล้วก็เบอร์รี่ต่างๆนะ ที่มันจะออกกลิ่นแบบ soft ๆหน่อยนะครับ ไม่ใช่เบอร์รี่ที่จัดๆนะ เป็นเบอร์รี่แบบแนวที่มันมีเปลือกนิดนึงนะครับ แล้วก็เป็นเลมอน juniper patchouli อะไรอย่างเงี้ย ก็จะเพิ่มความหรูหราได้เช่นกันนะครับ แต่ย้ำเลยครับว่าถ้าเกิดว่าจะเพิ่มความหรูหราจริงๆเนี่ย กลิ่นควรออกไปในทางมีความทึบปานกลางถึงมีความทึบแบบ ออกสว่างก็ได้แต่อย่าสว่างเกินนะครับ เพราะสว่างเกินมันจะดู casual ไปเนาะ ความวัยรุ่นนะครับ ถ้าเกิดว่ากลิ่นเนี่ยค่อนข้างจะมีความหนักจนเกินไปเนี่ย เราสามารถหาดูได้ครับในโน้ตที่มีความเป็น aquatic มีความเป็นน้ำนะครับ ทะเล spicy นะครับ cardamom mint patchouli นะครับ แล้วก็หนังที่ออกไปในโทนหวานไม่ใช่โทนฝาดนะ หนังในโทนฝาดก็อย่างเช่นแบบหนังกลับที่มันมีความฝุ่นๆอะไรอย่างเงี้ย ถ้าเกิดจะเพิ่มความเป็นวัยรุ่นนะให้เน้นเป็นหนังที่ออกมันๆ ออกหวานๆนะครับ ออกเป็นหนังที่ออกหวานๆมากกว่า แล้วก็กลิ่นสไตล์แบบเป็น ambroxan นะครับ tonka bean หรือว่าวานิลาเนี่ย ก็จะเพิ่มในเรื่องของแบบความเป็นวัยรุ่นได้เช่นกันครับ ทีนี้นะครับถ้าเกิดว่าหรูหราจนเกินไปแล้วอยากจะได้กลิ่นที่ออกแนวแบบสบายๆมากขึ้นนะครับ เป็นลักษณะของกลิ่นที่ดูสมถะนะ ความสมถะตรงนี้นะครับ แนะนำว่ากลิ่นเนี่ยควรจะใกล้เคียงกับอะไรที่เป็นธรรมชาติ เช่น กลิ่นดิน กลิ่น peat นะครับ หรือ peat moss นะ กลิ่น vetiver นะครับ woody นะครับ flager ต่างๆ ที่เป็นลักษณะน้ำหอม flager หรือน้ำหอม fougère นะครับ ซึ่งเป็นลักษณะของใบไม้ใบเฟิร์น fruity นะครับที่ไม่ออกเปรี้ยวออกหวานจนเกินไปนะครับ ใบชาใบไม้ แล้วก็อย่างใบยาสูบก็ใช่นะครับ แต่ว่าใบยาสูบเนี่ยถ้าเกิดเป็นกลิ่นที่ออกหวานเนี่ย มันจะออกเป็น luxury นะคือมันจะออกแนวเป็นกลิ่นที่ค่อนข้างจะให้ความรู้สึกหรูหราขึ้นมาเช่นกันนะครับ แล้วก็มันจะเพิ่มในเรื่องของความแมนแล้วก็ความแบบเซ็กซี่ด้วยนะเบอร์รี่ที่ออกเป็นลักษณะของ เบอร์รี่ที่มีความมันนิดนึงมีความฝาดอย่างเช่น juniper berry นะครับแล้วก็พวก oakmoss นะครับแล้วกลิ่นที่เป็นแนว green green ทั้งหลายเนี่ยตรงนี้นี่ก็จะสามารถเพิ่มในเรื่องของความสมถะ ความเป็นธรรมชาติ ความเป็นกันเอง และความเรียบง่ายได้เช่นกันครับ ความเซ็กซี่นะครับ อันนี้นี่เป็นอะไรที่หลายคนเนี่ย จะชอบมากๆเลยคือเวลาซื้อน้ำหอมเนี่ยขอเซ็กซี่ไว้ก่อนนะมีเสน่ห์ใช่ไหมกลิ่นนะครับที่เป็นโน้ตที่ให้ความเซ็กซี่เนี่ยสำหรับตัวผมผมคิดว่ามีอยู่หลายอย่างด้วยกันนะ อย่างแรกเลยครับคือพวกตระกูลเครื่องเทศที่ค่อนข้างมีความซ่าแล้วมีความออกอมหวานนิดนึงนะครับ แต่ที่แน่ๆเลยเซ็กซี่มาต้องมีมัสต้องมีความฝาดนะครับ cardamom นะครับมัส นะครับ oud นะครับ oakmoss อะไรพวกนี้นะเบอร์กามอตที่ออกหวานทึบๆนิดนึงนะไม่ออกเปรี้ยวนะเกรปฟรุตที่ออกหวานนะครับตรงนี้จะให้เสน่ห์ให้ความเซ็กซี่ได้แล้วก็กลิ่นที่อมหวานนิดๆนะครับแอลกอฮอล์ต่างๆที่มันเป็นลักษณะของเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เช่นรัมวิสกี้นะครับที่มันออกเป็นในโทนที่ไม่หวานมากหรืออาจจะออกเป็นหวานแบบละมุนละมุนแบบแมนๆเนี่ยตรงนี้เนี่ยก็สามารถเพิ่มความเซ็กซี่ได้เช่นกันใบยาสูบก็ใช่นะครับแต่ว่าใบยาสูบเนี่ยเน้นว่าให้ออกเป็นใบยาสูบที่มีความชื้นนิดนึงเช่น Dolce & Gabbana The One นะหรือว่าPure Havane นะครับของ Thierry Mugler เนี่ยคือมันจะออกเป็นใบยาสูบที่มีความหวานนะใบยาสูบแต่ถ้าออกเป็นไม้เนี่ยคือใบยาสูบที่ออกเป็นแบบใบๆเลยเนี่ยลักษณะเป็นดูเป็นไม้ๆเนี่ยเป็นใบไม้ตรงนี้เนี่ยมันจะกลายเป็นกลิ่นที่ไม่ค่อยเซ็กซี่สักเท่าไหร่เนาะอันนี้ให้ลองหลีกเลี่ยงดูนะครับถ้าเกิดจะเพิ่มความเซ็กซี่เนี่ยควรเน้นใบยาสูบที่ออกหวานนะ กลิ่นที่เป็นพวกตระกูลเครื่องเทศต่างๆนะครับแล้วก็มัสไม่ว่าจะเป็น white musk นะครับ black musk นะหรืออาจจะเป็นพวก castoreum นะกลิ่นบีเวอร์กลิ่นของ civet อะไรพวกนี้นะครับก็เป็นกลิ่นที่เพิ่มความเซ็กซี่ได้เช่นกันแต่มันจะออก animalic นิดนึงนะกลิ่นพวกนี้ต้องระวังนิดนึงถ้าเกิดใช้เนี่ยอาจจะต้องระวังในเรื่องของความฉุนนะครับแต่ว่าใช้ยังไงก็ดูเซ็กซี่ครับกลิ่นพวกนี้นะเป็นอะไรที่มักจะมาในน้ำหอมตระกูลที่มันเซ็กซี่เซ็กซี่โดยเฉพาะน้ำหอมแบรนด์อย่าง YSL อะไรอย่างเงี้ยหรือ Yves Saint Laurent นะครับแล้วก็ Paco Rabanne ใช้ตรงนี้เยอะมากเลยพวกมัสเนี่ยเนาะแล้วก็น้ำหอมสไตล์ที่แบบว่า เหมือนจะเป็นน้ำหอมกลางคืนเนี่ยจะใช้กลิ่นที่มีความออกฝาดนิดนึง เช่นพวก Ultra Male นะครับถ้าเกิดว่าจะดูของ Jean Paul Gaultier เนี่ยก็จะเป็นลักษณะของกลิ่นที่เป็น Ultra Male ซึ่งจะมีความแบบฝาดฝาดมักมักนะเทียบกับตัวLe Male ธรรมดาเนี่ยที่เป็นน้ำหอมกลางวันเนี่ยความมักจะน้อยกว่าแล้วก็ยิ่ง Eau Fraîche เนี่ยความมักยิ่งน้อยเลยนะครับก็ตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นการเพิ่มความเซ็กซี่ตามลำดับการใช้งานไปนะ ความซับซ้อนของกลิ่นนะครับตรงนี้เป็นอะไรที่หลายคนบอกว่าต้องเลือกน้ำหอมที่มีความซับซ้อนมากไหมถึงจะแตกต่างหรือว่าต้องเลือกน้ำหอมที่มีความซับซ้อนน้อยนะตรงนี้เนี่ยบอกไว้เลยนะครับว่าเป็นการเพิ่มบุคลิกแบบแนวซับซ้อนและไม่ซับซ้อนคือถ้าคุณเป็นคนที่ต้องการแบบบุคลิกที่น่าค้นหานะครับมีความลึกลับนะมีความแบบท้าทายให้แบบว่าต้องมาค้นใจกันนิดนึงเนี่ยตรงนี้นะครับน้ำหอมควรจะมีโน้ตที่ค่อนข้างซับซ้อนนิดนึงคือประมาณว่าดมทีนึงเนี่ยอาจจะได้หลายๆกลิ่นพร้อมกันแล้วก็ค่อนข้างจะเดายากว่าเป็นกลิ่นอะไรนะครับส่วนถ้าเกิดว่าต้องการความเข้าถึงง่ายความ friendly ความเปิดเผยนะครับตรงนี้โน้ตเนี่ยแนะนำว่าให้เป็นโน้ตที่ไม่ค่อยซับซ้อนสักเท่าไหร่นะเพราะถ้าเกิดโน้ตยิ่งซับซ้อนเนี่ยมันยิ่งทำให้คุณเป็นคนที่ดูซับซ้อนมากขึ้นเรื่อยๆนะครับก็เลยจะเป็นอะไรที่ดูเข้าถึงยากนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการเลือกโน้ตที่ซับซ้อนหรือไม่ซับซ้อนเนี่ยก็คือแล้วแต่วัตถุประสงค์เลยว่าต้องการให้บุคลิกของตัวเองเนี่ยเป็นคนที่ดูน่าค้นหานะครับซับซ้อนหรือว่าอยากจะให้เป็นคนที่บุคลิกเป็นคนที่ดูเข้าถึงง่ายและ friendly ครับ พูดมาซะเยอะเลยนะครับ แล้วจะเริ่มยังไงดีครับ ถ้าเกิดว่าเราไม่ค่อยมีประสบการณ์นะครับ เริ่มอย่างแรกเลยครับ ง่ายๆที่สุดเลยคือการดูวิดีโอรีวิวน้ำหอมเยอะๆนะครับ ตรงนี้เนี่ยอาจจะเป็นอะไรที่ช่วยได้อย่างเป็น shortcut ที่สุดแล้วนะครับ เพราะว่าคนที่รีวิวเนี่ยเขาก็จะศึกษาข้อมูลมาพอสมควรแล้วนะครับ แล้วเน้นว่าควรดูรีวิวจากหลายๆท่านนะครับ เพื่อเป็นการประกอบการตัดสินใจนะครับ หลังจากนั้นหลังจากการรีวิวแล้วนะครับ ให้แนะนำว่าไปเช็คข้อมูลที่เว็บ fragrantica.com นะครับ ซึ่งตรงนี้นะครับจะเป็นการรวบรวมเว็บข้อมูลของน้ำหอมนะครับ ปีการผลิตนะครับ โน้ตต่างๆนะครับ แล้วก็สไตล์นะครับ คอนเซปต์ในการผลิตเนาะ ก็จะเป็น guideline ได้นะครับ เป็นภาษาอังกฤษนะ อันนี้เนี่ย ถ้าเกิดว่าแปลไม่ออกอย่างไรนะครับ ก็ ใช้ Google Translate ก็ได้นะครับ ตรงนี้นะอาจจะได้พอ เป็น guideline คร่าวๆนะครับ แล้วก็วิธีการดูนะครับ ก็จะดูในเรื่องของโน้ตก่อนเนาะ ว่าโน้ตของเราเนี่ยจะเป็นเน้นไปในทางไหนนะอย่างผมต้องการโน้ตที่เป็นหนังอย่างนี้ใช่ไหมครับ แล้วก็มีความรู้สึกว่าให้มีความหรูหรานะ เราก็อาจจะไปดูโน้ตที่เป็นหนังเป็นไอริสเป็นอะไรแบบนี้นะครับ อย่างตัวอย่างที่ให้มาเนี่ย ก็จะเป็นน้ำหอมแนวหรูหราตัวหนึ่งเหมือนกันนะครับ ก็ ให้ดูนะครับโน้ตที่ดูทางด้านซ้ายเนี่ยจะเป็น top note middle note base note นะครับ ซึ่งบางน้ำหอมเนี่ยก็จะไม่มีการแยกโน้ตเอาไว้ คือเขาเป็นลักษณะของโน้ตแบบเป็น middle note หมดเลย อะไรแบบนี้นะก็มีนะครับ แต่ว่าปัจจัยของเราเนี่ยเราไม่ดูตรงนั้นครับ เนื่องจากว่าการดู top note middle note base note เนี่ยบางทีเนี่ยเวลาเราดมจริงๆ เราอาจจะไม่ได้ลำดับการดมแบบนั้นเนาะ ให้เราดูที่โน้ตเด่นครับทางด้านขวา ซึ่งภาพที่ใหญ่ที่สุดนะครับ คือโน้ตหลักของน้ำหอมตัวนั้น ก็คือเป็นโน้ตที่หลายๆ คนจะได้กลิ่นมากที่สุดนะครับ แล้วก็เป็นปัจจัยในการเลือกด้วยนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับก็คือการไปลองที่ร้านนะครับ แนะนำเลยนะครับว่าถ้าเกิดว่าต้องการซื้อน้ำหอมสักตัวหนึ่งเนี่ย เราไม่ควรจะ blind buy ถ้ามันหาลองได้นะครับ แนะนำว่าถ้าลองที่ร้านไม่ได้ แนะนำว่าลองหา vial นะครับ หรือน้ำหอมขนาดแบ่งขายนะครับ ซึ่งในเว็บไซต์ต่างๆ อย่างผมจะใช้ Shopee เป็นหลักเนื่องจากว่ามีการแบบ ขอเงินคืนได้ ถ้าเกิดว่าของไม่ตรงอะไรแบบนี้เนาะหรือเกิดความเสียหายนะครับ ก็จะเป็นอะไรที่ผมใช้เป็นหลักแหละ อาจจะเป็นความนิยมส่วนตัวบางคนอาจจะใช้เว็บอื่นอย่าง Lazada อย่างอะไรอย่างนี้นะครับ ก็สามารถใช้ได้เช่นกันนะครับ เว็บเพจหรือแบบเพจที่ใช้แบบแบ่งขายน้ำหอมอะไรแบบนี้เนี่ย สามารถขอหาซื้อแบ่งนะครับ สัก 2 ml 5 ml อย่างนี้นะครับ มาลองได้เนาะแนะนำให้ลองก่อนนะครับว่าชอบไหมแล้วก็ตรงตามบุคลิกหรือเปล่า หรือใช้แล้วรู้สึกแบบตะขิดตะขวงหรือทรมานในการใช้หรือเปล่าเนาะถ้าเกิดว่าใช้แล้วรู้สึกว่าโอเคกลิ่นดีชอบอยู่กับมันได้ทั้งวันยิ่งใช้ยิ่งรักอะไรแบบนี้นะ อันนี้ก็จะเป็นอะไรที่แบบว่าง่ายขึ้นในการไปซื้อนะครับ ไม่แนะนำให้ซื้อแบบ blind buy เด็ดขาดเลย เนื่องจากว่าถ้า blind buy จริงๆเนี่ยคือคุณจะต้องเชื่อคนรีวิวจริงๆอ่ะแล้วบางครั้งเนี่ยซื้อมาแล้วมันอาจจะแบบว่า ไม่ตรงกับที่คุณคิดก็ได้นะครับ เนื่องจากการรีวิวน้ำหอมเนี่ยการได้กลิ่นโน้นกลิ่นนี้กลิ่นนั้น หรือว่าความรู้สึกต่างๆเนี่ยมันเป็นทัศนคติด้วยนะครับ แล้วก็เป็นลักษณะของเซนส์ของการดมของแต่ละคนซึ่งแตกต่างกันมากๆเลย ซึ่งหลายคนเนี่ยเขาจะได้กลิ่นไม่เท่ากันนะครับ ซึ่งคนที่ ได้กลิ่นเยอะๆเนี่ยก็อาจจะแบบว่าอธิบายออกมาแล้ว คือคุณเข้าใจระดับหนึ่งแหละ แต่ว่ามันไม่ได้ทั้งหมดไง คือบางทีมันอาจจะเป็นความชอบส่วนตัวของผู้รีวิวด้วยก็เลยมีความรู้สึกว่าให้คะแนนค่อนข้างเยอะ ซึ่งพอตัวเองซื้อมาเนี่ยบางทีบางครั้งมันอาจจะแบบว่ากลายเป็นไม่ชอบเลยซะอย่างนั้นก็มีนะครับ อันนี้เนี่ยก็ต้องระวังด้วยเช่นกันนะครับ ก็แนะนำว่าให้ซื้อมาทดลองก่อนดีกว่านะครับ จะได้ไม่พลาดเนาะ ปี 2 นี้นะครับจะมีอะไรบ้างนะครับ นับตั้งแต่วันนี้นะครับ ก็สัปดาห์นี้เป็นต้นไปเลยเนี่ย ปี 2 นะครับ เราจะมีการเพิ่มคลิปที่มีเป็นจัดอันดับมากขึ้นเนาะอาจจะเป็นแบบ 10 อันดับน้ำหอมโน่นนี่นั่นอะไรนะครับ5อันดับน้ำหอมโน่นนี่นั่นอะไรแบบนี้นะครับจัดเป็นกรุ๊ปเพื่อให้ง่ายต่อการนำไปใช้งานนะครับ แล้วก็ง่ายต่อการเลือกใช้ด้วยนะครับ ซึ่งอันนี้เนี่ยก็มีท่านผู้ชมหลายท่านเลย ที่ขอมานะครับว่าอยากจะให้แบบมีการจัดอันดับน้ำหอมแบบ ที่ชอบบ้างจัดอันดับน้ำหอมทำงานบ้างหรืออะไรบ้าง เป็นกรุ๊ปบ้างนะครับ เพื่อจะได้ใช้แบบว่าเป็น guideline ในการเลือกซื้อเนาะอันนี้ก็จะเพิ่มเข้ามานะครับใน ผังของรายการด้วยนะครับ ซึ่งก็จะมีปกติเป็นวันจันทร์พุธศุกร์อะไรแบบนี้นะครับ ก็จะมีแทรกๆมาเช่นกันครับ อันดับที่2นะครับก็คือจะมีเรื่องของคลิปน้ำหอมผู้หญิง ซึ่งตรงนี้นะครับขอละเป็นยูนิเซ็กและผู้หญิงนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยจะออกทุกวันศุกร์นะครับ แล้วก็พื้นๆเลยก็จะขอเป็นวันศุกร์ก่อนนะครับ ซึ่งว่าวันศุกร์เนี่ยเขาเป็นวันของผู้หญิงครับ เป็นวันของเทพวีนัสเนอะเราก็เลยให้เป็นวันศุกร์แล้วกันครับ ซึ่งจะเป็นน้ำหอมผู้หญิงเลยนะครับ ขอเริ่มจากอะไรที่เป็นกลิ่นที่ค่อนข้างจะมีความแบบว่า popular นิดนึงก่อนนะครับ อย่างวันศุกร์นี้นะครับเจอกันแน่นะครับกับ Mancera Incense Cruise นะครับ ซึ่งอันนี้เนี่ยก็จะมาเปรียบเทียบกับ Baccarat Rouge 540 หรือ Baqueca Cruise Song Fong Ke Hong ด้วยนะครับ จาก Maison Francis Kurkdjian เนาะว่ากลิ่น 2 กลิ่นนี้มีความแตกต่างหรือเหมือนกันอย่างไรนะครับ ก็จะเป็นคลิปประเดิมศุกร์แรกเลยนะครับ คลิปต่อไปก็ spoil นิดนึงว่าเป็นน้ำหอมที่ เป็นน้ำหอมของค่าย Yves Saint Laurent ครับ ซึ่งมีทั้งหมด 4 กลิ่นด้วยกัน แล้วก็ผมขอ แบ่งเป็นสัปดาห์ละ 2 กลิ่นแล้วกันเนาะแต่ว่าอาจจะไม่ใช่สัปดาห์ที่ติดกันนะครับ ก็จะเป็นอะไรที่เป็นการเพิ่มสีสันให้กับช่องด้วยนะครับ จะได้ไม่น่าเบื่อจนเกินไปเนอะเผื่อคนอยากจะดูน้ำหอมผู้หญิงบ้างนะครับ แล้วก็อาจจะมีเรื่องของระบบสมาชิกสติกเกอร์อีโมจิคลิปนะครับ Exclusive นะครับอะไรต่างๆ ซึ่งตรงนี้เนี่ยจะต้องเป็นไปตามเงื่อนไขของ YouTube นะครับ ซึ่งผมมองแล้วเขาบอกว่าต้องการ 30,000 Subscriber นะผมไม่แน่ใจว่าทำไมเหมือนกัน แต่ว่าในเมนูของผมเนี่ยมันออกมาแล้วไง คือมันออกมาให้เซตได้ก็ไม่แน่ใจว่าทำได้หรือเปล่า แล้วก็ตอนนี้ยังคิดไม่ออกเหมือนกันครับว่าระบบสมาชิกจะให้อะไรบ้างเนาะ เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยอาจจะอยู่ท้ายๆปีเลย หรืออาจจะเป็นปีหน้านะครับที่ปี 2021 อะไรอย่างเงี้ยครับ ก็อาจจะมีระบบสมาชิกขึ้นมานะครับ ให้สมัครกันแล้วก็จะมีคอนเทนต์นะครับ ซึ่งเป็น Exclusive แน่นอน แล้วก็มีของรางวัลให้ด้วยนะครับสำหรับสมาชิก นะครับผม แล้วสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ยาวมากแล้วนะครับ ก็วันนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่ ติดตามกันมานะครับ Subscribe กันมาจน 2,300 กว่าท่านแล้วนะครับ แล้วก็ ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมกันมาถึง 1 ปี แล้วก็ขอบคุณทุกคอมเมนต์นะครับ ที่คอมเมนต์เข้ามาแล้วก็ การแนะนำนะครับในเรื่องของคลิปนะครับ หรือเนื้อหาเข้ามาด้วยเช่นกันครับสำหรับใครนะครับที่เข้ามาใหม่ในช่องนี้นะครับ แล้วก็ยังไม่ได้ Subscribe เนี่ยรบกวน Subscribe ไว้ด้วยนะครับ แล้วก็สั่นกระดิ่งไว้ด้วยครับ จะได้ไม่พลาดคลิปจากทางช่องครับสำหรับวันนี้นะครับต้องขอลาไปก่อนครับ แต่ก่อนจากกันนะครับ อย่าลืมนะครับ สามารถติดตามได้ผ่าน Facebook และ Instagram และสามารถคุยกันได้นะครับ ผ่านทาง Direct Message ของ Facebook และ Instagram @inscentsth เช่นกันครับสำหรับวันนี้นะครับต้องขอตัวไปก่อนครับ แล้วเจอกัน บาย
Someone's gonna love me right.